ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายอิจิสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เที่ยงวันนี้กันครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้อะไรยังไงความรู้สึกแฟนบอลเวียดนามสุดช็อกโดนชนาธิปสงกรสินกดสองประตูมหัศจรรย์พลิกแซงคว้าชัยแบบน่าเหลือจะเชื่อ โดยกันนี้ควันหลงหลังศึกฟุตบอลอาเซียนคัพแชมเปี้ยนชิพช้อปปี้คัพ สองพันยี่สิบห้า นัดเปิดสนามสุดดราม่าหลังจากที่เมสซี่เจชนาธิปสงกรสินเพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทยสวมบทฮีโร่ยิงคนเดียวสองประตูสุดเหนือชั้นพาบีจีปทุมที่เหลือผู้เล่นเพียงแค่สิบคนพลิกแซงเอาชนะคองอันฮานอยยักษ์ใหญ่จากเวียดนามไปแบบสุดมันสองต่อหนึ่งโดยเฉพาะไฮไลท์สำคัญในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ เก้าสิบบวกเจ็ด ชนาธิปโชว์ทีเด็ดยิงไกลกว่าครึ่งสนามบอลพุ่งเสียบตาข่ายอย่างน่าเหลือเชื่อกลายเป็นประตูชัยที่สร้างความตื่นตะลึงนี้ให้กับแฟนบอลทั่วทั้งสนามโดยขณะเดียวกันก็ทำเอามาโน่โปรกิ้งกุนซือใหญ่ของยอดทีมจากเวียดนามอดีตโค้ชทีมชาติไทยออกอาการผิดหวังอย่างเห็นได้ชัดเจนโดยความรู้สึกของแฟนบอลเวียดนามสุดช็อกโดนชนาธิปกดไปสองประตูในศึกมหัศจรรย์ในครั้งนี้พลิกแซงแบบคว้าชัยแบบน่าเหลือจะเชื่อนะฮะคอมเมนต์แรกก็บอกว่าฉันไม่อยากจะเชื่อเลยเราต้องแพ้เพราะชนาธิปเพียงแค่คนเดียวเนี่ยนะคอมเมนต์ต่อมาเราได้เปรียบขึ้นนำไปก่อนแล้วแต่สุดท้ายก็ยังคงแพ้อย่างเจ็บปวดคอมเมนต์ต่อมาเกมนี้เราได้เปรียบทั้งจำนวนผู้เล่นทั้งสกอร์แต่กลับแพ้ภัยในช่วงนาทีสุดท้ายคอมเมนต์ต่อมาประตูยังยิงไกลครึ่งสนามของชนาธิปมันน่าเหลือเชื่อจริงๆคอมเมนต์ต่อมาอย่าเปรียบเทียบกวงไห่กับชนาธิปอีกพวกเขาอยู่ในระดับที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงคอมเมนต์ต่อมามาโน่โปรกิ้งคงจะไม่คิดว่าลูกทีมเก่าจะมายิงสยบตนเองได้แบบนี้ คอมเมนต์ต่อมาเราครองเกมเอาไว้ได้แต่กลับขาดความนิ่งในช่วงเวลาสำคัญในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาชนาธิปก็คือเมสซี่ของไทยจริงๆไม่มีใครหยุดเขาได้หรอกนะคอมเมนต์ต่อมาชนาธิปเปลี่ยนชัยชนะที่อยู่ในมือของเรานั้นให้กลายเป็นฝันร้ายคอมเมนต์ต่อมาถ้าไม่มีชนาธิปเราคงจะชนะได้แบบสบายๆคอมเมนต์ต่อมาประตูนาทีที่ เก้าสิบบวกเจ็ด จะหลอกหลอนเราต่อไปอีกครั้งอย่างแน่นอนคอมเมนต์ต่อมาแฟนไทยมีเหตุผลที่จะภูมิใจส่วนเรานั้นทำได้เพียงแค่เสียดายในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมานี่คือความพ่ายแพ้ที่ทำให้ฟุตบอลเวียดนามระดับสโมสรต้องกลับมาทบทวนกันอีกครั้งคอมเมนต์ต่อมาฉันไม่เคยเห็นลูกยิงไหนสวยและจะปวดแบบนี้มาก่อนเลยคอมเมนต์ต่อมาเราขาดสมาธิในเวลาที่ไม่ควรจะขาดนะ คอมเมนต์ต่อมาทั้งโค้ชและก็นักเตะต้องรับผิดชอบกับความพ่ายแพ้ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้โอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้ถือว่าไม่ธรรมดาจริงนะฮะชนาธิปสงกรสินกับความสุดยอดที่เกิดขึ้นกับเขาในครั้งนี้ก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ชนาธิปสงกรสินกับ บี จี ปทุมต่อไปกันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเผยหมายเลขเสื้อชบาแก้วยูสิบหกปีก่อนที่จะประเดิมศึกชิงแชมป์อาเซียนในครั้งนี้ โดยชวาแก้ว ยู สิบหก ปีเตรียมที่จะประเดิมสนามนัดแรกพบกับออสเตรเลียศึกชิงแชมป์อาเซียน ยู สิบหก ปี สองพันยี่สิบห้า ที่อินโดนีเซียเป็นเจ้าภาพในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ล่าสุดนั้นได้มีการประกาศหมายเลขเสื้อฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย ยู สิบหก ปีทั้ง ยี่สิบสาม คนก่อนทำการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีคือ สองพันยี่สิบห้า อาเซียน ยู สิบหก ปี Women Championship ที่เมืองสุราการาตาประเทศอินโดนีเซียระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเก้า สิงหาคมภายใต้การคุมทัพของธิดารัตน์วิวาสุขุโดยหมายเลขเสื้อทั้ง ยี่สิบสาม นักเตะของทัพชบาแก้ว ยู สิบหก ปีมีดังต่อไปนี้หมายเลขหนึ่งนะครับผมเป็นพินรพัฒน์อี้วงผู้รักษาประตูหมายเลขสองเป็นอริสราแต้มสกุลหมายเลขสามเป็นอาทิตยาหนูทองหมายเลขสี่เป็นบุญญาพรสนศรีหมายเลขห้าเป็นวิเวียนชนทิชาดีเทอร์หมายเลขหกเป็นสุรชาธนวัฒน์หมายเลขเจ็ดเป็นภัทรมนแสงตาหมายเลขแปดเป็นพัชราตรงติ้มหมายเลขเก้าเป็นกันณพรรักรอดหมายเลขสิบเป็นวรันทรพงโคกศรีหมายเลขสิบเอ็ดเป็นธิดาหวันหวังชิ้นหมายเลขสิบสองเป็นพัฒวบรีบุญมาล่าหมายเลขสิบสามเป็นกวินธิดากิขุนทศหมายเลขสิบสี่เป็นชารอตสิทธิประสงค์แอลฟาราบีหมายเลขสิบห้าเป็นวบรินทาจันรยาหมายเลขสิบหกเป็นมนทิตานุ่มนวลหมายเลขสิบเจ็ดเป็นอัญชิถาหอมตะโกหมายเลขสิบแปดเป็นดีนาราเกนเต็มหมายเลขสิบเก้าเป็นเกนติมาเกตทอง หมายเลขยี่สิบเป็นธัญญาพรสุนทรสนหมายเลขยี่สิบเอ็ดเป็นขวัญชนกบุตรงามหมายเลขยี่สิบสองเป็นณัฐธิดาธิระพริกะหมายเลขยี่สิบสามเป็นอาพนิดาภูชิ้นศรีเป็นผู้รักษาประตูโดยโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนในรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีชบาแก้ว ยู สิบหก ปีอยู่กรุ๊ป ซี ร่วมกับสิงคโปร์และก็ออสเตรเลียโดยโปรแกรมการแข่งขันมีดังต่อไปนี้ออสเตรเลียพบไทยในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ศรีเวดารีสเตเดียมและไทยพบสิงคโปร์วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ สนามศรีเวดารีสเตเดียมในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยนะครับทีมชาติไทยหญิงของเราเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงมาโน่โปรกิ้งยกชนาธิประดับโลกนะหลังพาของอันฮานอยบุกไปพ่ายในครั้งนี้โดยกุนซือของคองฮันฮานอยผิดหวังหลังพลาดทีมเก็บชัยนัดประเดิมสนามศึกชิงแชมป์สโมสรอาเซียนและขอน้อมรับความผิดเอาไว้เองในครั้งนี้โดยมาโน่โปรกิ้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนของอันฮานอยเปิดเผยหลังบุกไปแพ้ บี จี ปทุม หนึ่งต่อสอง ศึกชิงแชมป์สโมสรอาเซียนหรือว่าช้อปปี้คัพ สองพัน ยี่สิบห้า รอบแบ่งกลุ่มนัดแรกนะฮะในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม โดยมาโน่ โพลกิ้งก็ได้เปิดเผยหลังจบเกมในครั้งนี้ บอกว่าเรานั้นมีประตูนำและก็มีโอกาสอีกหลายครั้งในครึ่งแรก พอเข้าสู่ครึ่งหลัง เรามีผู้เล่น สิบเอ็ด คน และขณะที่ บี จี เหลือเพียงแค่ สิบ คน แต่สุดท้ายกลับไปพ่ายแพ้ ผมขอรับผิดชอบต่อการแข่งขันและก็ผลลัพธ์ในครั้งนี้ ต้องพูดตามตรงนะว่าฟอร์มการเล่นของชนาธิปในครึ่งหลังอยู่ในระดับโลกแล้ว ไม่ใช่แค่การยิงประตู แต่เขาคุมเกมได้อย่างสมบูรณ์แบบ เขาคนนี้คนเดียวเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปหมด มันสุดยอดจริงๆ มาโน่ได้กล่าวนะฮะสำหรับหน้าของฝั่งคองอันฮานอยโปรแกรมนัดต่อไปจะกลับไปลงในศึกวีลีกเวียดนาม โดยจะบุกไปเยือนบินเยียง วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่จะถึงนี้ ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงโค้ชง้วนชื่นชม บีจีปทุม สิบ คนพลิกคว้าชัยเหนือคองอันฮานอยได้อย่างสุดยอด เมื่อโค้ชง้วนสุรชัยจตุรพัฒน์พงษ์พอใจกับผลงานของทางด้านของฝั่งเดอะแรบบิทหลังจากที่ช่วยกันเล่นจนพลิกกลับมาคว้าชัยชนะนัดประเดิมศึกชิงแชมป์สโมสรอาเซียน โดย บีจีปทุมประเดิมสนามด้วยชัยชนะหลังเฉือนคองอันฮานอยไป สองต่อหนึ่ง ศึกชิงแชมป์สโมสรอาเซียนหรือว่าช้อปปี้คัพ สองพันยี่สิบห้า รอบแบ่งกลุ่มนัดแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมา โดยในเกมดังกล่าวนั้น บีจีปทุมต้องเหลือ สิบ คนตั้งแต่ช่วงนาทีที่ สี่สิบสาม หลังมาทิอุส เฟอร์นาซาฟรีได้รับใบแดงถูกไล่ออกจากสนามไป ขณะที่ทีมตามหลังอยู่ ศูนย์ต่อหนึ่ง แต่ก็เป็นทางด้านของฝั่งชนาธิปสงกรสินมายิงคืน สอง ประตูลวด พาทีมคว้าชัย หลังจบเกมโค้ชง้วนได้เปิดเผยบอกว่าต้องขอขอบคุณนักกีฬาทุกคนที่ช่วยกันเล่น เรานั้นเล่น สิบ คนประมาณ ห้าสิบ นาที เราต้องชมหัวใจกองหลังโดยเฉพาะแนวรับทุกคน ผู้รักษาประตูขาดไม่ได้ที่จะต้องชื่นชมวันนี้ก็คือชนาธิปสงกรสินที่พลิกเกมกลับมามอบความสุขให้กับ บีจีปทุมได้ วันนี้ทุกคนก็โชว์ให้เห็นแล้วนะครับว่าไม่ว่าจะเล่นในรูปแบบไหน นักกีฬาที่ลงเล่นไปก็มีความตั้งใจ ช่วยกันเล่นตามแท็กติกด้วย เป็นอีกหนึ่งเกมที่ทำได้ดีในช่วงครึ่งหลัง นักเตะเองนั้นก็ทำได้ และก็อีกอย่างคือปรับตัวได้ดี สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการเล่นฟุตบอลคือการรวมเป็นหนึ่ง การเล่นเป็นทีม การรวมใจกันได้ ช่วยกันไล่ ช่วยกันบีบ ช่วยกันวิ่ง เป็นสิ่งสำคัญเป็นอย่างมากในเกมวันนี้ และมันเกิดขึ้นแล้ว เราจะสร้างโมเมนตัมนี้ในเกมต่อไป ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดๆ เราก็สามารถพลิกกลับมาได้ โค้ชง้วนได้กล่าวทิ้งท้าย สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของ บีจีปทุมนั้น ก็จะกลับมาลงสนามศึก บี วาย ดี ซี Lion Six League วัน โดยเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลำพูนวอริเออร์ที่สนาม True บี จี Stadium วันเสาร์ที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาของประเทศไทยในครั้งนี้นั่นเองนะ และนี่ก็เป็น ที่เป็นข่าวกีฬาฟุตบอลไทย บายอิชิสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ ฟุตบอลไทยครับ